ซาโตรุคุงเป็นเด็กชายลึกลับที่หยั่งรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต เราสามารถสื่อสารกับซาโตรุคุงได้ทางโทรศัพท์ และถามคำถามอะไรก็ได้ ผู้ที่เคยพูดคุยกับซาโตรุคุง ผู้ที่รอดกลับมาได้ ไม่มีใครเลยสักคนที่เคยเห็นตัวจริงของซาโตรุคุง ผู้รอดชีวิตจากการสื่อสารกับผีเด็กซาโตรุคุง ทุกคนจะได้ยินแค่เสียงเท่านั้น ซาโตรุคุงสามารถตอบคำถามได้ทุกเรื่อง เราสามารถถามคำถามอะไรก็ได้ เพียงหนึ่งข้อเท่านั้น บางคนจะถามเรื่องที่มนุษย์ทั่วไปอย่างเราไม่สามารถหยั่งรู้ได้ แต่ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าซาโตรุคุงนั้นสามารถให้คำตอบที่เป็นความจริงกับเราได้ เช่น การถามวันตายของตัวเอง แต่ส่วนใหญ่ผู้ที่นิยมสื่อสารกับซาโตรุคุงนั้น จะเป็นเด็กวัยรุ่น มักจะฮิตถามในเรื่องของความรักนั่นเอง วิธีสื่อสารกับซาโตรุคุงนั้นก็คือ ให้ใช้เหรียญ10 เยนหยอดลงในโทรศัพท์สาธารณะ แล้วโทรเข้ามือถือของตัวเอง จากนั้นให้พูดว่า ซาโตรุคุง ซาโตรุคุง จงมาเถอะ พูดแบบนี้3 ครั้ง แล้วครั้งที่3ให้พูดว่า ซาโตรุคุง ซาโตรุคุง ถ้ามาแล้วตอบด้วย ถ้าพูดเสร็จแล้ว ให้ปิดเครื่องมือถือของตัวเอง และภายใน 24 ชั่วโมง ถ้ามีสายเรียกเข้าในมือถือของตัวเอง ทั้งๆที่ยังปิดเครื่องเอาไว้ นั่นก็หมายความว่าเป็นสายเรียกเข้าจากซาโตรุคุงนั่นเอง เมื่อเรารับโทรศัพท์แล้ว ซาโตรุคุงจะพูดว่า อยู่ข้างหลังแล้วนะ แล้วตอนนั้นคุณก็สามารถถามคำถามซาโตรุคุงได้หนึ่งข้อ แต่ถ้าได้ยินเสียงซาโตรุคุงพูดแล้วตกใจไม่ทันได้ตั้งสติและมัวชักช้าไม่ถามคำถามสักที หรือหันไปมองซาโตรุคุง ผีเด็กซาโตรุคุงก็จะนำวิญญาณของคุณไปอยู่ด้วยในขุมนรก หรือไม่ก็อาจจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่ไม่มีใครอยากไปอยู่ สมมุติว่าถ้าซาโตรุคุงไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่มีตัวตนอยู่จริงๆ คุณผู้ชมอยากจะถามคำถามอะไร เพียงหนึ่งข้อกับซาโตรุคุง ถ้าเป็นคำถามที่พอจะเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ ก็คอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้เลย ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใคร และหากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และพบกันใหม่กับท่องโลกเที่ยงคืน ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสำหรับในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์